The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้
ผมไม่แน่ใจว่าต้องเรียกคุณแซมหรือคุณเซมนะฮะเรื่องของสระน้ำอาถรรพ์นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองที่หมู่บ้านหนึ่งนะครับในจังหวัดนครปฐมเมื่อสัก7 ปีที่ผ่านมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่ป๋องต้องเรียกว่าเซมหรือแซม
same ครับ same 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 เหมือนเหมือนนะฮะ
เซม เซมเซมเหมือนเนี่ยนะครับเซมครับตอนนี้โทรมาจากที่นครปฐมหรือเปล่า
ใช่ครับผมนครปฐมครับพี่
อยู่ที่อำเภออะไรครับ
อำเภอสามพรานครับ
อำเภอสามพรานนะแล้วตอนนี้ติดตามฟังอยู่กับใคร
อ๋อกับแฟนครับพอดีผมขับรถมาผมจอดรถเนี่ยโทรคุยกับพี่
กับแฟน อ๋อนี่คือจอดรถแล้วคุยกับพี่นะอ่ะงั้นจอดรถก่อนนะฮะแล้วก็มาว่าถึงเรื่องนี้ที่บอกว่าเจอมาเมื่อ7
ครับผม
ปีนะฮะเรื่องสระน้ำอาถรรพ์เนี่ยนะเจอด้วยตัวเองด้วยนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นยังไงครับ
ก็เรื่องมีอยู่ว่าประมาณว่าผมเนี่ยเป็นญาติกับ ทางเพื่อนพ่อผมเนี่ยครับ
อืม
แบบประมาณว่าเขาเป็นอา
ครับ
แล้วเขาก็ได้ไปเช่าที่ที่หนึ่งนะครับเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วกัน นะครับ ก็ เป็นสระน้ำแห่งหนึ่งนะครับไปเช่าเพื่อจะทำธุรกิจ
อืม ครับ
ต่อ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็
อืม
ผมเองก็ไม่รู้อะไรมาก่อน
ครับ
ด้วยความที่เป็นคนรู้จักกันหรือเป็นญาติกันเนี่ยผมก็เลยเข้าไปช่วยเขาเรื่องงาน
อืม อืม ครับ
ตอนนั้นคนเขาก็ยังขาดอยู่หลายๆด้านไม่ว่าจะเป็น
อืม
ดูแลความปลอดภัยหรือว่าความสะอาด
ครับ
ผมก็ยังว่างๆอยู่ด้วยฮะมีเวลาว่างอยู่พอสมควรก็เลยไปช่วยเขา
อืม
พอผมเริ่มได้ไปช่วยเนี่ย สระก็เปิดไปตามปกติครับ
ครับ
คือคิดราคาแบบถูกๆในคนในหมู่บ้านนะครับ
อืมอืม อืม
ก็เริ่มทำธุรกิจไปเรื่อยๆประมาณเดือนนึง
ครับ
พอผ่านไปเดือนนึงผมก็ได้เจอเรื่องแปลกๆเรื่องแปลกๆนั่นก็เรื่องแรกก็เป็น
อืม
ผมเนี่ยเป็นไร้กาศสระน้ำ
อืม
คอยดูแลความปลอดภัยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีเด็กมาเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงแรกก็ยังไม่มีคนรู้ไงพอหลังๆก็
อืม ครับ
เริ่มมีคนรู้เยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยมีคนมาเล่นเยอะ
อืม
เยอะนี่ก็จะมีคนต่างชาติด้วยแล้วก็จะมีเด็ก
อืม ครับ
เด็กก็ส่วนมากนะครับเพราะมันเป็นสระค่อนข้างจะไซส์ S นะครับเล็กเล็กนิดนึง
อืม อืม
ก็จะมีแบบเป็น slope ครับจะมีส่วนตื้นแล้วก็ส่วนลึก ในส่วนลึกเนี่ยเราก็จะยืนดูอยู่ตรงนั้นในส่วนตื้นเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันตื้นมากๆครับมันถึงแค่เอวของผมแค่นั้น
ครับ อืมอืม ครับ
ผมเองก็ไม่เคยคิดอะไรว่าจะเจออะไรแบบนี้
อืม
จะมีเด็กคนหนึ่งที่ผมรู้จักดีนะครับเป็นลูกของ
อืม
คนต่างชาติคนหนึ่ง
ครับ
เขาชื่อน้องแคนดี้
อืม
ซึ่งผมเห็นเขาว่ายน้ำเก่งมากๆครับเขาเป็นเด็กวัยไม่กี่ขวบเท่านั้น
ครับ อืม
เขาเรียนว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กก็เห็นเขามาตลอด ก็มองดูเขาว่ายน้ำทุกคืนทุกวันคือสระจะปิด
อืม
3 ทุ่มนะฮะ
ครับ
ก็เขาก็ว่ายน้ำอยู่ทุกวันจนผมชินละ จนวันหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเขาคนเนี่ยเป็นคนที่เราไม่ต้องระวังเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
จนผมไปอาบน้ำแล้วออกมาอีกครั้งหนึ่งผมก็มองเห็นว่าน้องแคนดี้เขายังว่ายน้ำอยู่แฮะ
อืม อืมอืม
ยังว่ายอยู่ยังมองเห็นว่าเขาว่ายอยู่
ครับ
ด้วยความที่สายตาผมเนี่ยมองไปที่สระน้ำด้วยแล้วก็มองไปที่ตรงโต๊ะกินข้าวที่เป็นที่พักนะฮะ
อืม ครับ อืม
แต่กลับไปเห็นน้องแคนดี้เขาอยู่บนโต๊ะด้วยนะครับ
อืม
ก็เลยสงสัยว่า
อืม ครับ
เอ๊ะไอ้คนบนสระนี่มันคือใคร ผมก็ยังเห็นอยู่ด้วยพี่แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเอ๊ะมีใครมาเล่นอีกคนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม ครับอืม อืมอืมอืม
ก็ยังไม่ได้คิดอะไร ก็คงมีเด็กคงมีหลานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะมันเหลืออยู่2 คนไงแต่อีกคนนึงไม่รู้ไปไหนแล้ว
เออเออเออ
สุดท้ายผมก็เลยเดินมาถามว่าเอ้ยน้องแคนดี้เขาเล่นอยู่แล้วนั่นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ชี้ไปถามญาติๆเพื่อนๆกันที่อยู่ในสระ
ครับ
เขาบอกก็ไม่มีนี่พี่หันไปก็มองน้ำเห็นว่านิ่งน้ำนิ่งมากืๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ ม อืม
ผมก็รู้สึกแปลกๆคือเรียนให้ทราบนิดนึงครับพี่ป๋องผมเป็นคนมีเซนส์
ครับ อืมอืมอืม
ค่อนข้างจะสูงครับ เจอก็เจอหนักอะไรประมาณเนี้ย
ครับอืม
ผมเห็นครั้งนี้ผมก็เริ่มรู้สึกแย่แล้ว
อืม
เอ๊ะมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วแหละ ก็เลยผ่านไปสักมาอาทิตย์หนึ่ง
ครับ อืม
ผมรู้สึกว่ามีคนมารู้มาแทนผมแล้วตอนนี้มาแทนผมแล้ว
อืม
มาทำงานที่ศาลเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ผมก็เลยต้องหยุด คือผมแค่มาช่วยแค่นั้นนะฮะ
ครับอืม
แล้วในระหว่างนั้นด้วยความที่สนิทสนมกันผมก็เลยมานั่งเล่นอยู่ที่สระบ่อยๆมาดูด้วยมาช่วยกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ อืม
และช่วงนั้นนะครับผมก็ได้เห็นเด็กผู้ชาย ปีนเข้าออกสระโดยที่แบบว่าเห็นแวบๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ในช่วงกลางคืนหัวค่ำ
อืม
เห็นบ่อยๆจนผมต้องถามคนแถวนั้นว่าเห็นมั้งไหมอะไรเงี้ยมีเด็ก
อืม
หรือเปล่า
ครับ
เขาก็บอกว่าไม่เห็นนะ
อื
ไม่มีอะไร
ม
ผมก็เลยรู้สึกว่าใช่แล้วประมาณว่าผมเห็น
ครับ เจอแล้วอืมอืม
ผมรู้สึกแล้ว จนวันหนึ่ง ผมได้เห็นเพื่อนผมเล่นน้ำไปกับเด็กด้วยวันนั้นเป็นวันที่
อืม
เด็กนักเรียนโรงเรียนหนึ่งมาเรียนว่ายน้ำกับครู
ครับ อืม
เด็กค่อนข้างจะเยอะครับพี่
ครับ
เยอะมากๆผมก็ไม่ใช่พนักงานที่นั่นแล้ว
อืม
ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรแล้วก็คือได้แค่มองๆแค่นั้นเอง
ครับอืม
จนวินาทีหนึ่งเพื่อนผมเรียกผมบอกว่า เฮ้ยเขาเรียกผมว่าเซ
อืมอืม
มมาดูนี่หน่อย
ครับ
เด็กคนนี้ดำน้ำอึดจังเลย
อืม
ผมก็ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่เหมือนกันก็เล่นอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยแวะเข้าไปดูลงไปดู ปรากฏว่าเด็กคนนั้นจมน้ำอยู่ครับเพื่อนผมเขาตกใจ
อ้าว
แต่เขาไม่รู้เขาก็แบบ
อืม
นึกว่าดำน้ำอยู่อะไรประมาณเนี้ย
ครับเออเออเออ
ผมก็คว้าขึ้นมาพาดบ่าเลยแล้วก็ข้นบนสระ
อ๋อึ ทันป่ะ
ก็เอาขึ้นมาครับเอาขึ้นมา
อืม
ก็พาดบ่าตาม วิธีการ
ครับอื
รักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
ม อืมฮึ
ก็เอาน้ำออกจากตัวเขาก็พาด
ครับ โอ้
ก็จนไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
พอไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย ไปส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลสามพรานเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ก็คือไปส่งโรงพยาบาลญาติพี่น้องก็แจ้งให้ทราบเขาเข้ามากัน
ครับ เออ
ผมก็ยืนอยู่ณตรงนั้นด้วยที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วผมก็ได้รู้ว่าเด็กคนนั้นเสียชีวิตแล้วครับ
เอา
เสียชีวิตคามือผมเลย
อืมครับ
ก็ ผมเองก็ รู้สึกแย่ๆมากๆตอนนั้น
อ๋อ
ก็ แสดงความเสียใจกับญาติเขาไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับอืมอืม
ในระหว่างนั้นผมก็กลับมาคุยกับญาติที่อยู่ที่สระว่าจะเอายังไงกันดี
อืม ครับ
มันเป็นแบบนี้แล้ว ต้องปิดข่าวนะเพราะว่ามันจะเสียหายกับสระ
อืม ครับ
แต่ผมเองก็เตือนเจ้าของสระนะครับว่า
อืม
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะพี่อะไรเงี้ย
ครับ โอ้
แล้วหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่า
อืม
เด็กคนนั้นนะครับที่ชื่อไอซ์ที่เสียชีวิตนะครับเขาชื่อไอซ์น้องเขาชื่อไอซ์
ครับ อืม ครับ
ไอซ์นี่ไม่ถูกกับน้ำอยู่แล้วแหละ
อืม
ครับ ผมก็ถูกเขาเข้าฝัน
ครับ
เขามาเข้าฝันผมบอกว่าเขาอยากกินข้าวไข่เจียว
เหรอ
เขาอยากทานข้าวไข่เจียวมากเลยอะไรเงี้ยไปบอกญาติเขาที
อืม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  ครับ
ระหว่างนั้นเป็นระหว่างจัดงานศพอยู่พอดีเลยนะครับผมก็ไม่ได้เดินทางไปที่งานศพเลย
อืม
เขาก็บอกผมแบบนี้ในฝัน ผมก็เลยเดินทางไปที่งานศพ
อืม ครับ
แล้วก็บอกกับญาติเขาว่าเนี่ยเขาอยากกินข้าวไข่เจียวนะอะไรแบบเนี้ย
โอ้ อ๋อ
เขาก็เลยจัดสรรหาให้แล้วก็พระมานิมนต์อะไรเกี่ยวกับวิญญาณเนี่ยแหละครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ผมก็มาทราบภายหลังนะครับว่าสระน้ำแห่งนี้นะครับมีเด็กตายมาแล้ว2 คน
เหรอ
ครับผม มีคนทำธุรกิจตรงเนี้ย2 คนครับ
อืม
คือคนละศพครับผม
เหรอ
ก็เสียชีวิตไปทั้ง2 คนเลยแล้วก็คนที่ 3นี่คือคนที่ผมได้เห็นกับตา
โอ้ ครับอืม
และหลังจากนั้นนี่ผมก็ยังอยู่ในที่ที่นั้นอีกนะครับนะยังได้เห็นอีกเรื่อยๆครับผม
อ๋อ ครับ เหรอฮะ โอ้โอ้โอ้
คือจะมีโต๊ะสนุกอะไรแบบนี้นะครับผมจะชอบเข้าไปเล่นกัน
ครับ
แล้วก็จะเห็นอะไรแปลกๆบ่อย
อืม ครับ
จะได้ยินเสียงโดดน้ำ
เหรอ
หรืออะไรก็แล้วแต่
โอ้โอ้
เยอะแยะไปหมด
อ่าฮะนะครับพี่ถามอืม
จนถึงขั้นเห็นภาพตัวเองนะครับ
อืม
เห็นภาพตัวเองในความคิดนึกคิด
ครับ
แค่วูบเดียวครับว่าถูกเองถูกไฟช็อตอะไรแบบนี้
อ๋อ ตัวคุณแซมเคยไหมนะ
ครับผม
อืม เห็นตัวเองโดนไฟช็อต
ครับผมใช่ครับ
อืม อ่าฮะ
คือผมจะชอบปีนข้ามไปเล่นสนุกกันไงครับเป็นช่วงสระปิดอะไรเงี้ย
ครับครับ อ่า
คือเป็นญาติกันก็ปีนข้ามไปได้ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ไม่แล้วตัวเราซีเรียสไหมคิดไหมว่าไอ้สิ่งที่เราฝันว่าเราจะโดนไฟช็อตเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริง
ผมซีเรียสครับพี่เพราะว่ามันเป็นช่วงวินาทีครับ ผมปีนข้ามไปเพื่อจะไปเล่นสนุกเนี่ยเราจะต้องไปเปิด
อืม ครับ
ของวาล์วไฟทั้งหมดอะพี่
อืม
ไปเปิดก่อนแล้วผมจะเดินไปเปิดเนี่ยแล้วเพื่อนผมก็ตะโกนเรียกออกมาจากด้านนอกผมก็ไม่ได้คิดอะไรอะไร
ครับ อืมครับ
แต่ผมก็เห็นว่าตัวเองอะ ในภาพในคลิปนะพี่มันเหมือนตัวเองโดนไฟช็อตอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือความรู้สึกอะครับ
ครับ
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนเรียกกันเลยหันไปมองหน่อย
อ่า
เพื่อนเขาก็เรียกผมขึ้นไปบนห้อง
ครับ
ซึ่งบ้านมันจะอยู่ระหว่างสระนิดนึงนิดเดียวจะมองไม่เห็นสระพอดี
อืม ครับ
เขาเรียกผมขึ้นไปบอกว่ากลับมาก่อนขอร้องอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ขึ้นไปเขาก็บอกผมว่าเขาเห็นเด็กยืนจูงมือ3 คนอยู่หน้าสระน้ำเหมือนรอใครสักคน
อืมครับ เหรอ
ครับผมมันจะไม่มีใครทำอีกแล้วครับสระนี้
อืม ครับปัจจุบันนี้สระนี้ไม่ได้มีการดำเนินการแล้วปิดไปแล้ว
ปิดตายไปแล้วครับพี่ถูกทุบไปแล้วครับ
อืมเอาถูกทุบไปเลยอะฮะ
ทุบเลยครับเพราะว่ามันคนเจอเยอะเยอะมากๆในหมู่บ้านก็จะเจอกันบ่อย
อ๋อ ครับ โอ้เอาศพแรกก่อนนะที่บอกเห็นเป็นเด็กนะ
ครับผม
ตรงนั้นคือตรงน้ำตื้น
น้ำตื้นครับผมตรงน้ำตื้นส่วนน้ำตื้นครับ
น้ำตื้นนะ นะฮะส่วนที่บอกว่าเห็นเด็กปีนเข้าปีนออกนี่ตรงจุดที่เป็นน้ำตื้นป่ะ
ไม่ครับมันจะอยู่ใช่ตรงจุดน้ำตื้นครับแต่ว่า
อื
มันจะอยู่ชิดๆกับริมสระนิดนึง
ม อ่าอ่าฮะ
ครับผม
นะครับแล้วน้องไอซ์ที่เราช่วยน้องไม่ทันเนี่ย
ครับ
น้องกี่ขวบครับ
ประมาณ10 ขวบครับไม่เกินนี้
10ขวบถือว่าเด็กโตเหมือนกันนะ
เด็กโตเหมือนกันแต่ว่า
เด็กโตเหมือนกัน
เขาไม่มีเทคนิคการว่ายน้ำนะ
อืมอ่าฮะ
แล้วเขาจมตรงน้ำตื้นด้วย
จมตรงน้ำตื้นด้วยทีแรกเข้าใจว่าเหมือนเขาดำน้ำ
ใช่ครับผม
แต่ปรากฏไม่ใช่
ใช่ครับทำท่าเหมือนดำน้ำครับผม
เหรอ ตรงน้ำตื้นด้วยซึ่งอย่างที่เมื่อกี้ตอนที่เซมเล่าเนี่ยเหมือนกับว่าน้ำตื้นมันตื้นมากๆเลยนะ
มันตื้นมากครับมันประมาณเอวซึ่งมันไม่น่าจะจมนะพี่
อืม ครับ โอ้แล้วตอนนั้นก็ช่วยน้องไม่ทัน
มันเป็นไปได้ยาก
ก็พยายามแล้วแต่ว่าไม่ทัน
ครับผมก็
แล้วน้องก็มาเข้าฝัน
ครับผม
นะครับส่วนที่เราบอกว่าเราฝันว่าโดนไฟดูดเนี่ยไม่โดนนะ
ไม่โดนครับไม่โดน
ไม่โดนนะ
ผมไหวตัวทัน
อ่าฮะอ่าฮะนะครับเดี๋ยวไงพี่ถามนิดนึงปกติเนี่ยเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับจะต้องมีการตามความเชื่อนะทางพุทธนะอาจจะมีการนิมนต์พระนะครับมาเชิญวิญญาณมาปัดเป่าอะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับผม ครับ
มีไหมฮะ
ใช่ครับ ก็มีครับมี
มี
ก็เขาจะนิมนต์พระมาเพื่อจะ
อืม
เชิญวิญญาณไปจากที่นั่นนะครับ
ครับครับ เออ
ก็คือก็น้องศพน้องไอซ์เนี่ยนะครับนะผมเป็นคนอยู่กับพระด้วยแหละณวันนั้น
อืมอืม อืมครับ
ผมก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับจนตั้งแต่ต้นจนจบจนงานศพจนเผาเลย
โอ้ โอ้ ครับ เหรอ
ครับผมก็
โอ้
ยังจำได้ถึงทุกวันนี้
ครับ มีการเชิญวิญญาณนะครับเบ็ดเสร็จสระนี้ก่อนจะปิดตัว
ครับ
มีทั้งหมดกี่ศพ
3 ศพครับทั้งหมด
3 ศพนะ โอ้โอ้
เด็ก 3 คน
นะ ผมอยากจะบอกอย่างนี้เซมพอดีผมล่าสุดผมไปบันทึกเทปมาคนอวดผี
ครับผม
นะครับมันมีเคสหนึ่งของคุณพี่คนหนึ่งฟังเรื่องคุณพี่แล้วเนี่ยนะครับผมทั้งสงสารแล้วก็ผมทั้ง สยองฟังไปขนลุกไปเนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องของ ลูกสาวของพี่เขานะครับได้แฟนเป็นฝรั่ง แต่แล้วก็ฝรั่งเนี่ยนะครับฆ่าลูกสาวพี่เขา
ครับผม
ที่โรงแรมหนึ่งนะฮะนะครับ
ครับผม
ผมไม่บอกว่าย่านไหนก็แล้วกันนะครับแล้วฝรั่งก็ฆ่าตัวตาย
ครับผม
ฝรั่งเนี่ยมีความผิดปกติทางจิตนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางโรงแรมเนี่ยนะครับจนถึงตอนที่เราได้คุยกันเมื่อล่าสุดเนี่ยนะครับคุณแม่พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบว่าเชิญวิญญาณของลูกสาวนะครับออกมาจากโรงแรม แต่โรงแรมไม่ยอม โรงแรมไม่ยอม มีเหตุผลร้อยแปดพันประการไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ได้ก็ตามแต่จนปัจจุบันนี้โรงแรมปิดไปแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ยังไม่ยอมให้มีการทำพิธีเชิญวิญญาณออกมานะครับแล้วเหมือนน้องเนี่ยเหมือนเขาถูกจับอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เอ
ผมก็เลยเฮ้ยปกติเนี่ยนะโอเคจะเชื่อในหลักศาสนาไหนก็ตามแต่เนี่ยแต่ว่าทางพุทธเนี่ยเราเชื่อว่าถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราต้องมีการเชิญวิญญาณถูกไหมฮะนะของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับกลับมาบ้าน
ครับผมใช่ครับ
หรือไม่ก็ไปในที่ที่ควรไปหรือไม่ก็อาจจะแบบว่าเชิญวิญญาณไปวัดอะไรก็ตามแต่ตามความเชื่อนะอันนี้เขาไม่ยอมอ่ะ ผมก็เลยทำไมนะจริงๆแล้วไอ้ลักษณะแบบนี้มันน่าจะแบบทำให้กันได้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ผมถามกันว่าอย่างสระน้ำเนี่ยเขามีการทำพิธีเชิญวิญญาณมีใช่ไหมฮะ
มีครับมี
แต่อย่างเงี้ยอย่างเคสที่ผมได้คุยกับคุณพี่ล่าสุดเนี่ยวันที่ไปบันทึกเทปคนอวดผีเนี่ย ไม่ยอมฮะทางโรงแรมไม่ยอมขนาดปิดไปแล้วนะ
ทางโรงแรมไม่ยอมใช่ไหมครับ
ไม่ยอมแล้วก็มีรปภ.นะฮะมี security เฝ้าเนี่ยนะฮะก็ไม่ยอมให้คุณพี่เข้าไปอ่ะทำพิธีอ่ะ
เขามีเหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้นะใช่ไหม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้โรงแรมนี่ปิดไปแล้วนะแล้วก็อาจจะมีผู้บริหารใหม่มาแล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าของที่ผู้บริหารไม่เชื่อด้วยนะฮะไม่ใช่เรื่องผีเรื่องสางว่าง่ายๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลัวเรื่องของการแบบว่าทำให้เสื่อมชื่อเสียงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ นะน่าสงสารมากเลยเดี๋ยวที่ตามแน่เนี้ยผมฟังไปแล้วผมแบบขนลุกมาก น่ากลัวมากแล้วก็น่าสงสารคุณแม่มากๆเลยลองติดตามดูกันละกัน
ครับผมได้เลยพี่
นะฮะเอาละครับยังไงขอบคุณมากนะเซม
ครับผมพี่
นะครับกับเรื่องสระน้ำอาถรรพ์เนี่ยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้